สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ISAN Vending Channel วันนี้เราจะนำเสนอเกี่ยวกับการทำงานเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญแล้วก็เครื่องอบผ้าหยอดเหรียญนะครับ ซ้ายมือจะเป็นการทำงานของเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญชนิดฝาหน้านะครับ ตอนนี้กำลัง ทำงานอยู่นะครับซักผ้า ชนิด 2 ราคานะครับ ราคาที่ 1 20 บาท ราคาที่ 2 30 บาท หยอดเหรียญนะครับ รองรับทุกชนิดเหรียญ1 บาท 2 บาท 5 บาท และ 10 บาท เครื่องที่ 3 จะเป็นเครื่องอบผ้าหยอดเหรียญนะครับ รองรับทุกชนิดเหรียญเหมือนกัน 1 บาท 2 บาท 5 บาท และ 10 บาท ตอนนี้กำลังอบผ้าอยู่นะครับ เครื่องตรงกลางก็จะเป็นเครื่องซักผ้าฝาหน้าหยอดเหรียญ เช่นเดียวกันนะครับ รองรับ 2 ราคา ราคาที่ 1 20 บาท ราคาที่ 2 30 บาทนะครับ ให้บริการ 24 ชั่วโมงนะครับที่ ISAN Vending สนใจธุรกิจเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญชนิดฝาบนฝาหน้า เครื่องอบผ้า ติดต่อได้ที่ ISAN Vending 0885757680 นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ช่องของเราและคนสมาชิกกดติดตาม Subscribe กระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไป พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ